โอ้ไม่ได้กินข้าวขออาบน้ำเย็นๆก็แล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปพักข้างนอกนะคะ
น้ำลมพัด
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทีมงานของเราเป็นอีกวันนะคะที่เงียบเหงานะคะ ปั่นจักรยานออกหน้าคำหมื่นเรียงหน้าเลยนะคะ ไม่รู้เข้ามาเขตขอนแก่นนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เงียบเหงา แล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ทั้งช้างทั้งควานนะคะ ควานของเราก็ไม่ได้ขายวัตถุมงคลเจ๊อ้วนของเราวันนี้ก็ไม่ได้กินกล้วยเลยนะคะ ทั้งกล้วยทั้งข้าวเหนียวไม่ได้ทานเลยนะคะ วันนี้เจ๊อ้วนของเราดูเหนื่อยเลยนะคะ โอ้ยเจอร่มแล้ว โอ้เดินหาร่มเลยนะคะ เหนื่อยทั้งควานเหนื่อยทั้งช้างนะคะ วันนี้นะคะ เห็นร่มจอดเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องสั่งนะคะ เห็นร่มเดินหาร่มเองเลย เพราะว่าอากาศก็ร้อน ไม่มีผู้คนอยู่ในหมู่บ้าน กล้วยก็ไม่ได้กินข้าวเหนียวก็ไม่ได้กินเลย วันนี้ เห็นตรงไหนร่มเย็นๆ แบบเป็นร่มไม้ที่แบบ เย็นสบายเจ๊อ้วนของเราจะจอดเลยนะคะ คำหมื่นบอกว่าร้อนขอนอนพักแป๊บหนึ่ง
โอ้ย บ่มีแนวให้กินหรอกล่ะเอ้ย
ไหลบ่น้ำประปาในบ้าน
ฮะ
น้ำประปาไหลบ่เนาะครับ
ไหลอยู่ดิล่ะ
ขออาบน้ำจะนอนในเพียงนะพ่อ ได้บ่ครับว่าทางอาบได้บ่เนาะ
น้ำ โอ้ยเดี๋ยวสั่น
ครับผม
อากาศร้อนแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปพักเราก็จะได้ขอน้ำให้คำหมื่นดื่มแล้วก็ออกไปพักนะคะ อาบน้ำให้เย็นสบาย วันนี้ข้าวเหนียวก็ไม่ได้กินดูหน้าตาเหนื่อยๆนะคะ แม้แต่น้องไผ่เองก็เหนื่อยนะคะ วันนี้นะคะ โอ้คุณพ่อใจดีนะคะ เราขอน้ำให้คำหมื่นได้ดื่มได้อาบ ท่านก็บอกว่าไม่เป็นอะไรนะคะ นี่ นะคะ โอ้คุณพ่อใจดีนะคะ ไม่ได้หวงไม่ได้อะไรนะคะ ขอน้ำกินก็ให้กินนะคะ
ไปตื่นหยัง
เดินเหนื่อยนะคะ วันนี้นะคะ
หยัง
โอ้ไม่ได้กินข้าวขออาบน้ำเย็นๆก็แล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปพักข้างนอกนะคะ
น้ำลมพัดกระริ่งริ่ง ไปสุรินทร์ไปบุรีรัมย์ไปตาตูมไปนั่นไปดูพี่น้องอยู่พุ่นก็เลยได้ ไปเห็น
20 บาท ได้ไม่ฟ้อง
ตัวเมียตัวนี้มันบ่
คุณตานะคะ ท่านใจดีนะคะ เราขอน้ำบอกว่าขอน้ำให้คำหมื่นได้ดื่มได้อาบได้ไหมท่านบอกว่าโอ้ได้เลยไม่เป็นไร ท่านก็เดินเข้าไปเปิดให้แล้วก็เอาสายยางออกมาให้เรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณตามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาคำหมื่นในวันนี้นะคะ อากาศร้อนแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ วันนี้
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อล่ะเอ้ย
ไปนำไปมาแต่คน
อืม
ไปงานไปมา
อายุหลายปานไหนแล้วโอ้นั่ง40
คุณตาท่านดีใจนะคะ ที่ได้เห็นคำหมื่นได้ดื่มน้ำท่านบอกว่าอากาศร้อนอาบให้เย็นทั้งเนื้อทั้งตัวเลย
กินน้ำ หิวน้ำแห้ง
อากาศร้อนเนาะ หนาวเลยเนาะ
อืม เวลากินนะ
ไปเดินไปเดินเดิน เดินมานี่เดินมานี่เดิน เดิน ไปไป เอาเดิน
หยังรถหยังคือต้มสร้างเดี๋ยววะ
โอ้ยปวดอยู่ดอกไข้อยู่
เดินไปเดิน เดิน เดินไป ไปไปเดินไปเดินเอา เดินไป
อยู่โทรทัศน์เนาะยางยางคุณน้ำเนาะ
ยางงาม
ยางน้ำ อีนี่นี่กับยาง
ยางงาม
น้องไพมาแอบถ่ายพี่ควานบุญชูนะคะ มาหลบร่มอยู่ตรงนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ ทุกคนนะคะ หลบร่มกันหมดเลยนะคะ วันนี้ เป็นยังไงบ้างพี่ควานบุญชูหมานไหมวันนี้
ยับแย่เลยวันนี้
<laughs> วันนี้พี่ควานบุญชูใช้คำว่าย่ำแย่นะคะแม่ ไม่ได้คะแนนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เจ็บทั้งช้าง เจ็บทั้งควานเลยนะคะทำไมถึงพูดว่าเจ็บทั้งช้าง เจ็บทั้งควานก็คือ ช้างก็ไม่ได้ทานข้าวเหนียว ไม่ได้ทานกล้วย ควานเราก็ไม่ได้ขายวัตถุมงคลเลยนะคะ เป็นวันนี้นะคะ เป็นวันที่ยากจริง ๆนะคะแม่ เหนื่อยนะคะ น้องไพบอกควานโต้งบอกว่าออกไปพักได้แล้วควานโต้งบอกว่าสู้ๆนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะคะ เดินต่อนะคะแม่ เราจะออกไปพักแล้วคือมันไม่หมานนะคะเราพากันเหนื่อยวันนี้น้องไผ่เองมีความรู้สึกว่าหิวข้าวแล้วนะคะ <laughs> ปกติทุกวันจะไม่ค่อยเหนื่อยจะไม่ค่อยหิวข้าวนะคะวันนี้ควันต้องหิวข้าวหรือยัง
ได้เวลา หิวแล้วครับ
ได้เวลาทานข้าวแล้วนะคะ
ออกไปพักแล้วตอนนี้พอแล้วครับ
จะออกไปพักแล้วนะคะเหนื่อยแล้วนะคะ
หมดเวลาสนุกแล้วครับ
ตอนเย็นเราค่อยสู้กันใหม่นะคะแม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้คือ
มานี่
เวลาช่วงเช้าเรา จะออกไปพักข้างนอกนะคะ ทีมงานของเราก็รู้สึกว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันเหลือเกินนะคะวันนี้ ปกติถ้าวันไหนเราไม่เห็นทีมงานของเราก็คือวันที่โชคหมานนะคะทีมงานของเราก็จะได้นั่งขายวัตถุมงคลไปเรื่อยๆนะคะแต่วันนี้ไม่มีใครได้นั่งเลย อ้าวคำหมื่นจอดร่มแล้วไม่เดินตามควานโต้ง กำลังเดินออกมา ขึ้นรถนะคะมาเจอท่านผู้ใหญ่ควานโต้งมองดูข้างหลังหน่อย
มามาจ้ามาเอาใส่เอาใส่บ่ จ้า มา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 
นี่นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นรถนะคะ เราก็เจอผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้อ้อยคำหมื่นมาควานโต้งก็แบกช่วยคำหมื่นนะคะ เจ๊อ้วนของเรารู้สึกว่าจะแวะข้างควานโต้งดูเจ๊หมื่นทำไมทำอะไร จะแวะข้างทางนะคะจะไม่มาขึ้นรถนะคะเพราะว่าอากาศร้อนนะคะเห็นร่มตรงไหนแวะตรงนั้นเลย ไปได้อ้อยมาจากไหนควานโต้ง
ยายใจดีครับ
คุณยายใจดีนะคะอู้ดูเจ๊อ้วนของเรา
มาดู
นี่นะคะขึ้นรถคำหมื่นขึ้นรถร้อนแล้วออกไปพักกันนะคะ ไปพักผ่อนกันนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่หมานแล้วเหนื่อยแล้วนะคะถึงเวลาเราที่จะพักผ่อนทานข้าวดื่มน้ำทานข้าวแล้วนะคะ
ไป ก็ไปไปถอย ถอย ถอย
คำหมื่นขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถออกไปพักไปกินหญ้าข้างนอก อ้อยอยู่ข้างบนรถแล้วขึ้นรถขึ้นรถ
โอเค